บทที่ หนึ่งพันสิบสาม การฝึกมังกร ถังซานพูดด้วยรอยยิ้มบิดเบี้ยว ฝ่าบาทฉันไม่คิดว่าฉันต้องชนะในชัยชนะครั้งสุดท้าย แต่มันเป็นความก้าวหน้าแบบที่จะก้าวไปข้างหน้าหนึ่งก้าวไม่ใช่หรือ ทีละขั้นตอนฉันจะค่อยๆดำเนินไปอย่างช้าๆยังไงฉันก็เป็นแค่ตระกูลต้นไม้สีน้ำเงินทอง จักรพรรดิเทียนหยางพูดอย่างโกรธเคือง คุณดูไม่เหมือนตระกูลต้นไม้สีน้ำเงินทองจริงๆ ถังซานยิ้มอย่างเขินอาย แล้วตกลงไหม จักรพรรดิเทียนหยางกล่าวว่า ตอนนี้ ถังซานพยักหน้าอย่างเร่งรีบและพูดว่า มาทำกันตอนนี้ความสนใจทั้งหมดอยู่ที่เกมสะอาดคุณต้องมีที่ที่เหมาะสมหรือไม่ จักรพรรดิเทียนหยางพูดอย่างช่วยไม่ได้ คุณพึ่งพาฉันจริงๆฉันจะช่วยคุณอีกครั้งมากับฉัน ขณะที่เขาพูดแสงสีแดงทองลุกขึ้นจากร่างกายของเขา ห่อตัวเองและร่างกายของถังซานก็ทะยานขึ้นไปบนท้องฟ้า บินไปไกล ในฐานะจักรพรรดิแห่งแรกการบินในลานของบรรพบุรุษโดยธรรมชาติไม่มีความรอบคอบ ถังซานยับยั้งออร่าของเขาและใช้พลังงานชีวิตของเขาเพื่อปกป้องร่างกายของเขาเท่านั้น จากนั้นเขาก็ถูกจักรพรรดิเทียนหยางนำโดยสมบูรณ์และบินไปในระยะไกล ในไม่ช้าจักรพรรดิเทียนหยางก็พาเขาออกจากราชสำนัก ขณะบินจักรพรรดิเทียนหยางพูดกับถังซานว่า เมื่อเปรียบเทียบแล้วโดเมนของฉันปลอดภัยที่สุดแต่คุณไม่สามารถควบคุมพลังงานชีวิตในโดเมนของฉันได้ ฉันจะพาคุณออกไปและหาที่ที่เหมาะสม เมื่อถึงเวลาฉันจะปิดผนึกพื้นที่โดยรอบด้วยความรู้สึกทางจิตวิญญาณของฉัน คุณสามารถปล่อยมันไปได้และหากมีอันตรายฉันจะปกป้องคุณเอง ถังซานดูมีความสุขทันทีและกล่าวว่า ขอบคุณฝ่าบาทโชคดีที่มีท่าน จักรพรรดิเทียนหยางกล่าวเบาๆว่า ฉันไม่ได้ช่วยคุณโดยเปล่าประโยชน์ ไม่ว่าคุณจะเป็นจักรพรรดิเมื่อใด ผลไม้สีทองสีน้ำเงินตัวแรกที่เกิดบนร่างกายของคุณ แน่นอนว่ามันเป็นของคุณเดิมทีฉันเป็นของคุณและสิ่งที่เกิดในตัวฉันนั้นเป็นของคุณโดยธรรมชาติ อย่างไรก็ตามฉันไม่ทราบถึงผลกระทบที่เฉพาะเจาะจง ดังนั้นฉันสามารถเห็นได้เมื่อถึงเวลาเท่านั้น จากบรรพบุรุษของต้นไม้ครอบครัวของฉันยังไม่ได้กำเนิดจักรพรรดิ อืม จักรพรรดิเทียนหยางรู้ว่าเขากำลังพูดความจริงและไม่ได้พูดอะไรอีก จักรพรรดิเทียนหยางบินออกจากลานของบรรพบุรุษเป็นระยะทางประมาณหนึ่งร้อยกิโลเมตรพาถังซานไปยังหุบเขาที่มีพืชพันธุ์เขียวชอุ่ม จิตสำนึกศักดิ์สิทธิ์ที่ทรงพลังแผ่ขยายจากจักรพรรดิเทียนหยางจิตสำนึกศักดิ์สิทธิ์นั้นมองไม่เห็นแต่แยกทุกอย่างออกจากโลกภายนอกอย่างสมบูรณ์จักรพรรดิเทียนหยางยังปิดกั้นความร้อนของดวงอาทิตย์ เมื่อล้มลงกับพื้นจักรพรรดิเทียนหยางพยักหน้าให้ถังซานและกล่าวว่าเริ่มเลย ตกลงถังซานพยักหน้าด้วยความเคารพจากนั้นก็เดินออกไปเขาค่อยๆยกฝ่ามือขึ้นแหวนเก็บของบนนิ้วของเขาสั่นไหวและในทันทีต่อมากรงขนาดใหญ่ก็ปรากฏขึ้นจากอากาศบางๆและตกลงบนพื้นและเสียงคำรามต่ำก็ดังก้องไปทั่วหุบเขาในทันที กรงนั้นใหญ่โตและข้างในเป็นมังกรยักษ์ที่มีเกล็ดสีม่วงเข้มทั่วตัว มีเพียงขาหลังแต่ไม่มีขาหน้าและมีปลอกคอขนาดใหญ่ที่คอของมัน สิ่งนี้คือมังกรที่ดุร้ายที่ถังซานใช้เงิน หนึ่งหมื่นสามพัน เหรียญอเมทิสที่ประมูลได้ และยังเป็นหัวของมังกรหุ่นกระบอกในปากของมังกรกลายพันธุ์ที่มีพลังต่อสู้ใกล้เคียงกับของจักรพรรดิ ทันทีที่กรงล้มลงกับพื้นมังกรที่ดุร้ายก็เริ่มส่งเสียงคำรามอย่างบ้าคลั่ง และร่างกายที่ใหญ่โตของมันบิดไปมาอย่างดุเดือดกระแทกเข้ากับกรง ด้วยกรงนี้เพียงอย่างเดียวมันเป็นไปไม่ได้จริงๆที่จะดักมังกรดุร้ายสิ่งที่ดักมังกรดุร้ายจริงๆคือปลอกคอที่คอของมัน จักรพรรดิเทียนหยางมองไปที่ถังซานและพูดว่าคุณจะทำอะไร ถังซานกล่าวว่าฝ่าบาทโปรดช่วยข้าปราบมังกรดุร้ายก่อน อืมแสงสีแดงทองส่องประกายในดวงตาของจักรพรรดิเทียนหยางและครู่ต่อมาอุณหภูมิของพื้นที่โดยรอบก็เพิ่มขึ้นอย่างกระทันหันจากนั้นการบังคับที่น่ากลัวก็ตกลงมาจากฟากฟ้าและกองกำลังกดขี่ขนาดใหญ่ตกลงบนมังกรดุร้าย แต่เดิมยังคงอยู่ในสภาวะบ้าคลั่งมังกรดุร้ายที่พุ่งชนเข้าไปในกรงนั้นถูกกดทับในทันทีและไม่สามารถขยับได้แต่กรงไม่ได้รับความเสียหายเลย เพียงแค่ใช้อำนาจจักรพรรดิเทียนหยางก็ได้มาถึงระดับที่น่าสะพรึงกลัวอย่างยิ่ง ถังซานคิดในใจจักรพรรดิเทียนหยางแข็งแกร่งกว่าที่เขาคาดไว้จักรพรรดิเทียนหยางกำลังปราบปรามมังกรดุร้ายทำไมเขาถึงไม่ข่มขู่ตัวเอง มังกรดุร้ายยังคงพยายามดิ้นรนแม้ว่าจะเผชิญหน้ากับจักรพรรดิเทียนหยางแต่ก็ไม่มีเจตนาที่จะยอมแพ้ ถังซานไม่กล้ารอช้าเขาก้าวไปข้างหน้าทันทีและเปิดกรงด้วยกุญแจที่เขาได้รับจากการประมูล ประตูด้านหนึ่งของกรงเปิดออกถังซานเข้าไปตรงๆและปลดล็อกวงกลมมหัศจรรย์บนกรงกรงแยกจากด้านบนไปด้านข้าง สิ่งนี้ปรากฏในการประมูลและทุกคนรู้ว่ามันใช้ทำอะไรนี่คืออาวุธทำลายล้างที่ควบคุมไม่ได้ไม่ต้องสงสัยเลยว่าการดำรงอยู่อย่างมังกรดุร้ายจะสร้างความเสียหายมหาศาลหากถูกโยนเข้าไปในเมืองโดยตรง แต่ปัญหาคือมีมังกรดุร้ายปรากฏตัวที่งานประมูลและทุกคนรู้ว่าใครซื้อมันมาถ้ามังกรดุร้ายโกรธแค้นในอนาคตผู้ซื้อเดิมจะต้องถูกตำหนินี่เป็นเหตุผลว่าทำไมมังกรผู้ดุร้ายซึ่งมีพลังต่อสู้ใกล้เคียงกับระดับจักรพรรดิ ในที่สุดก็ขายเหรียญอเมทิสได้เพียง หนึ่งหมื่นสามพัน เหรียญเท่านั้นควบคุมไม่ได้เป็นที่หนึ่งเจ้าของเป็นที่รู้จักและไม่สามารถเก็บความลับได้เป็นที่สอง ถังซานทะยานขึ้นไปในอากาศตรงเหนือหัวมังกรดุร้ายยืนอยู่บนหัวมังกรดุร้ายที่ยกขึ้นอย่างไม่เต็มใจ มีเขาเดียวอยู่บนหัวของมังกรดุร้ายที่เอียงไปทางด้านหลังและเขาเดียวมีรัศมีสีม่วงเข้มรัศมีการทำลายล้างนั้นทำให้ถังซานรู้สึกอึดอัดเล็กน้อย ถ้าไม่ใช่เพราะจักรพรรดิเทียนหยางที่กดขี่มังกรดุร้ายด้วยความแข็งแกร่งในปัจจุบันของเขาถ้าเขาต้องการที่จะปราบปรามมันฉันเกรงว่ามันจะมีปัญหามากมาย การดำรงอยู่ของพลังแห่งการทำลายล้างทำให้มังกรดุร้ายไม่กลัวตำแหน่งของเทพเจ้าหากถังซานต้องการปราบปรามมังกรดุร้ายเขาทำได้เพียงพึ่งพาความแข็งแกร่งเท่านั้น ถังซานสูดหายใจเข้าลึกๆและพูดไปทางจักรพรรดิเทียนหยาง ฝ่าบาทโปรดปราบปรามมันต่อไปฉันจะปลดปลอกคอของมัน คุณจะระงับมันได้อย่างไรเมื่อคุณปลดปลอกคอ จักรพรรดิเทียนหยางถามอย่างสงสัย ถังซานกล่าวว่าถ้าเจ้าไม่ถอดปลอกคอออกเจ้าจะไม่มีวันปล่อยให้มังกรดุร้ายกลับคืนสู่ใจเขา แม้แต่จิตใต้สำนึกฉันก็อยากลองดูแต่ถ้าไม่ได้ผลก็ให้ใส่สวมปลอกคออีกครั้ง วิธีการใช้ปลอกคอและทรัพยากรที่จำเป็นในการจับคู่พนักงานบอกเขาเมื่อเขาได้รับล็อต อันที่จริงปลอกคอนั้นทำได้เพียงทำให้มังกรดุร้ายเงียบลง ไม่ใช่ว่าถังซานไม่เคยคิดที่จะโยนมังกรที่ดุร้ายออกไปในระหว่างการแข่งขัน ปล่อยให้มังกรดุร้ายสร้างความหายนะในสนาม แต่นั่นมันควบคุมไม่ได้แม้ว่าเขาจะควบคุมปลอกคอได้แต่หลังจากที่เขาควบคุมมังกรดุร้ายได้แล้ว เขาก็ไม่มีพลังในการต่อสู้แอละมันก็ยังไร้ประโยชน์ ดังนั้นเขาจึงคิดเกี่ยวกับมันแล้วหลังจากใช้รูปปั้นของจักรพรรดิเซียนกระบี่แล้วขั้นตอนต่อไปคือการควบคุมมังกรดุร้าย ตระกูลมังกรทั้งหมดไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับพลังแห่งการทำลายล้างของมังกรดุร้าย แต่ในฐานะอดีตราชาแห่งเทพเจ้าเขาจะไม่เห็นพลังแห่งการทำลายล้างได้อย่างไร ในอาณาจักรเทพโต้หลัวที่เขาเคยอาศัยอยู่ มีราชาผู้ยิ่งใหญ่ห้าองค์ได้แก่ผู้ที่ควบคุมทุกสิ่งในฐานะราชาเทพเจ้าสูงสุด เทพเจ้าแห่งความดีเทพเจ้าแห่งความชั่วร้ายเทพเจ้าแห่งชีวิตและเทพแห่งการทำลายล้าง เขาสืบทอดต่อจากอดีตเทพชูราและชีวิตและการทำลายล้างเดิมคือความจริงหลักของอาณาจักรเทวะ ชีวิตคือการสร้างการทำลายคือการทำลายและทั้งสองเติมเต็มซึ่งกันและกัน ตอนนี้ถังซานมีแบรนด์บรรพบุรุษต้นไม้บนร่างกายของเขาและครอบครองพลังชีวิตของต้นกำเนิดของระนาบนี้ และพลังทำลายล้างของมังกรดุร้ายไม่สามารถเป็นพลังทำลายล้างระดับอาณาจักรเทพนี้เป็นของระนาบนี้ถังซานเป็นที่คาดการณ์ว่าการเกิดของพลังแห่งการทำลายล้างนั้นคาดว่าจะเกี่ยวข้องกับโชคของจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์ บทที่ หนึ่งพันสิบสี่ ชีวิตและการทำลายล้างดังนั้นจึงไม่น่าเป็นไปได้ที่ถังซานต้องการปราบมังกรที่ดุร้ายในตอนนี้แต่มันเป็นไปได้ที่จะควบคุมมังกรดุร้ายด้วยพลังงานชีวิต หลังจากประสบความสำเร็จในการนำจักรพรรดิเทียนหยางมาช่วยเขาปราบปรามมังกรที่ดุร้ายในมุมมองของถังซานความเป็นไปได้ของความสำเร็จยังคงสูงมาก อืมระวังตัวด้วยจักรพรรดิเทียนหยางบอกถังซานพลังแห่งการทำลายล้างของมังกรดุร้ายนั้นค่อนข้างน่ากลัวสำหรับเขาในตอนนี้คุณลักษณะพิเศษนี้มีเอกลักษณ์เฉพาะในแดนสวรรค์ทั้งหมดหากไม่สามารถควบคุมได้จริงๆเผ่ามังกรจะไม่นำมังกรดุร้ายออกประมูล ถังซานยืนอยู่บนหัวของมังกรดุร้ายมือของเขากดเบาๆปลอกคอที่คอของมังกรดุร้ายส่องแสงจางๆถังซานได้ตรวจสอบแล้วและได้รับกุญแจหลังการประมูลหลังจากเสียงคลิกต่อเนื่องปลอกคอที่คอของมังกรดุร้ายก็เปิดออกอย่างช้าๆและพลังแห่งการทำลายล้างของมังกรดุร้ายก็พลุ่งพล่านในทันใด และร่างกายขนาดใหญ่ก็ดิ้นรนขึ้นไปข้างบนจักรพรรดิเทียนหยางวิญญาณเพิ่มพลังอย่างรวดเร็วในการปราบปรามมังกรดุร้ายจากนั้นการปราบปรามทำให้มังกรดุร้ายไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ ถังซานถอดปลอกคอออกปลอกคอเป็นสมบัติอย่างแน่นอนพลังที่เชื่อมต่อกับระดับของจักรพรรดิสามารถระงับได้แอร์ละครึ่งหนึ่งของเหรียญอเมทิส หนึ่งหมื่นสามพัน เหรียญอาจถูกใช้ไปกับปลอกคอนี้สิ่งนี้เปรียบได้กับการมีอยู่ของสิ่งประดิษฐ์อย่างแน่นอน ลมหายใจแห่งชีวิตที่มั่งคั่งพร้อมกับแสงสีฟ้าทองพุ่งออกมาจากร่างกายของถังซานไหลตรงมาบนฝ่ามือของถังซานปกคลุมฝ่ามือของเขาด้วยชั้นของแสงสีฟ้าทอง เขาเอื้อมมือออกไปและค่อยๆจับเขาที่อยู่บนหัวมังกรดุร้ายทันใดนั้นแสงสีม่วงบนเขาของเขาก็เพิ่มขึ้นทันใดกระทบกับพลังชีวิตของถังซานทำให้พลังงานผันผวนอย่างแรงหัวของมังกรดุร้ายพุ่งออกไปด้านนอก เสียงคำรามแปลกๆออกมาจากปากของมังกรดุร้ายซึ่งดูเหมือนจะเจ็บปวดแต่ก็ดูเหมือนจะบรรเทาลงได้และความแข็งแกร่งขององค์การต่อสู้ดั้งเดิมก็ลดลงอย่างมาก จักรพรรดิเทียนหยางจ้องไปที่ถังซานที่อยู่บนหัวมังกรดุร้ายด้วยความประหลาดใจไม่เป็นไรถังซานปิดตาของเขาและหนามทั้งแปดบนหลังของเขาค่อยๆลงมาแทงตาช่างแต่ละอันบนหัวมังกรดุร้าย พลังงานชีวิตที่เข้มข้นขึ้นอย่างต่อเนื่องออกมาจากร่างกายของเขาไหลเข้าสู่หัวของมังกรดุร้ายราวกับของเหลว ภายใต้การฉีดพลังงานแห่งชีวิตอันบริสุทธิ์ร่างขนาดใหญ่ของมังกรดุร้ายเริ่มสั่นจากนั้นจากการสั่นสะเทือนเล็กน้อยไปจนถึงการสั่นอย่างรุนแรง ความแข็งแกร่งขององค์การต่อสู้ของมังกรดุร้ายค่อยๆลดลงมือของถังซานที่ถือเขาเดียวของมังกรดุร้ายไม่เคยคลายและพร้อมกับการหายใจของเขาแสงสีฟ้าสีทองบนร่างของเขาก็สั่นไหว ฉากแปลกๆปรากฏขึ้นพลังทำลายล้างของมังกรดุร้ายในขั้นต้นผันผวนอย่างผิดปกติแต่เมื่อถังซานฉีดพลังงานชีวิตมากขึ้นเรื่อยๆแสงสีม่วงบนมังกรดุร้ายก็เริ่มสั่นไหวและความถี่การกระพริบก็เหมือนกับพลังงานชีวิตในร่างกายของถังซานความถี่กำลังใกล้เข้ามาเรื่อยๆและยังกระพริบอยู่ด้วย มังกรดุร้ายลดการต่อสู้ของเขาลงและดวงตาสีม่วงที่ดุร้ายในตอนแรกของเขาก็ค่อยๆชัดเจนขึ้น จิตสำนึกของถังซานฉายความคิดของเขาเองโดยไม่ปิดบังเพื่อให้จักรพรรดิเทียนหยางรู้สึกได้เช่นกัน เลือดของคุณผสมปนเปกันมากและฉันไม่สามารถช่วยคุณแยกแยะได้ชั่วขณะหนึ่งแต่ฉันเชื่อว่าด้วยการหล่อเลี้ยงพลังงานชีวิตคุณจะค่อยๆถูกทาง พลังงานทำลายล้างของคุณเองนั้นทรงพลังมากจริงๆพลังพลังนี้เข้าครอบงำจิตสำนึกของคุณทำให้จิตสำนึกของคุณไม่เป็นระเบียบและควบคุมไม่ได้ ตอนนี้ฉันจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อช่วยให้คุณล้างออร่าขององค์การทำลายล้างในจิตสำนึกของคุณคุณควรพยายามรวมสติและใช้สติของตัวเองควบคุมพลังของตัวเองเมื่อคุณควบคุมร่างกายตัวเองได้เต็มที่นั่นแหละคือเวลาที่คุณมีตัวตนจริงๆเข้าใจไหม ร่างใหญ่ของมังกรดุร้ายตัวสั่นและหลังจากนั้นไม่นานเขาก็พยักหน้าช้าๆรอยยิ้มปรากฏขึ้นบนใบหน้าของถังซานเอาละในกรณีนี้ฉันหวังว่าเราจะได้เป็นเพื่อนกันในอนาคตฉันจะเติมพลังชีวิตให้กับคุณเป็นระยะระยะเพื่อปกป้องทะเลแห่งสติของคุณจากการถูกบุกรุก พลังแห่งการทำลายล้างแต่ฉันก็ต้องการความช่วยเหลือจากคุณด้วยซึ่งเป็นสิ่งที่คุณจ่ายให้ฉันเมื่อคุณสามารถควบคุมพลังทำลายล้างของตัวเองได้จริงๆฉันจะคืนอิสรภาพให้คุณคุณอยากจะทำไหม เมื่อพูดอย่างนั้นถังซานก็ดึงอักษรรูนสีทองด้วยมือซ้ายในช่องว่างอักษรรูนเหล่านี้ลอยอยู่ในอากาศและค่อยๆรวมกันเป็นลวดลายสีทอง โอ้มังกรดุร้ายคำรามเล็กน้อยอย่างไม่เต็มใจหลังจากนั้นไม่นานมังกรดุร้ายก็เงยหน้าขึ้นและแตะรูนสีทองด้วยหน้าผากของเขาทันใดนั้นแสงสีทองก็สว่างวาบและอักษรรูนก็จมลงในหัวขนาดใหญ่ของมังกรดุร้ายอย่างรวดเร็ว เมื่อเขารู้สึกว่ารูนเข้าสู่ทะเลแห่งจิตสำนึกร่างกายขนาดใหญ่ของมังกรดุร้ายดูเหมือนจะแข็งทื่อดวงตาของเขาเงยหน้าขึ้นเล็กน้อยราวกับว่าเขาต้องการจะมองไปที่ถังซาน ถังซานปล่อยมือเขาของมังกรผู้ดุร้ายและตบเขาเบาๆฉันเชื่อว่าคุณสัมผัสได้ถึงความจริงใจของฉันแล้วเมื่อคุณควบคุมตัวเองได้จริงๆคุณก็ออกไปได้ด้วยตัวเองและเป็นคุณคุณต้องการจะทำอะไรก่อนหน้านั้นเราเป็นหุ้นส่วนกันตกลงไหม โอ้ยเสียงคำรามของมังกรต่ำตื่นเต้นในขณะนี้จักรพรรดิเทียนหยางรู้สึกตื่นเต้นอย่างเห็นได้ชัดจากมังกรยักษ์นี้และความบ้าคลั่งก่อนหน้านี้ได้หายไป จักรพรรดิเทียนหยางตะลึงคุณรู้ไหมนี่คือสิ่งที่เขาทำไม่ได้มิฉะนั้นมังกรดุร้ายตัวนี้จะไม่ถูกประมูลสิ่งที่เขาทำไม่ได้ถังซานทำฝ่าบาทคุณสามารถหยุดใช้กำลังของคุณได้ถังซานพูดไปทางจักรพรรดิเทียนหยาง จักรพรรดิสวรรค์เทียนหยางถอนการบีบบังคับของเขามองไปที่ถังซานด้วยสายตาบางอย่างที่เพิ่มเข้ามาในดวงตาของเขาเขาทะยานขึ้นไปในอากาศมาหาถังซานและพูดด้วยท่าทางประหลาดใจบอกฉันทีคุณทำได้อย่างไร ถังซานยิ้มฝ่าบาทสิ่งนี้ต้องขึ้นอยู่กับคุณลักษณะตระกูลต้นไม้สีน้ำเงินทองของเรามีคุณลักษณะชีวิตที่บริสุทธิ์ฉันคิดว่ามันดีกว่าที่มีทุ่งให้ชีวิตและทุ่งลิดรอนชีวิตที่สืบทอดมาจากบรรพบุรุษ มรดกเป็นแหล่งพลังชีวิตล้วนๆซึ่งเป็นพลังงานชีวิตระดับสูงสุดในดาวฟ้าหลันของเราและสถานการณ์ของมังกรดุร้ายตัวนี้พิเศษมากวันนั้นเมื่อฉันเห็นมังกรดุร้ายในการประมูลฉันพบว่าที่นั่นเป็นสิ่งที่ผิดปกติกับคุณสมบัติของมังกรดุร้าย มังกรดุร้ายมีคุณสมบัติพิเศษมากเมื่อการประมูลแนะนำมังกรดุร้ายว่ากันว่าสายเลือดกลายพันธุ์ของมังกรดุร้ายมีพลังทำลายล้างสูงตอนนั้นฉันพบว่าคุณลักษณะของมังกรดุร้ายนั้นตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิงกับของฉัน ในสถานการณ์นี้ต่อไปฉันอนุมานว่าแก่นแท้ของคุณสมบัติของมังกรไม่ใช่การทำลายล้างแต่เป็นการทำลายล้างเพราะสิ่งที่ตรงกันข้ามของชีวิตคือการทำลายล้าง ชีวิตและการทำลายล้างเป็นสองคุณลักษณะสุดโต่งพูดตามหลักแล้วไม่ใช่เรื่องดีสำหรับระนาบที่มีคุณสมบัติการทำลายล้างซึ่งหมายความว่าต้องมีบางสิ่งถูกทำลายลงมังกรที่ดุร้ายตัวนี้ไม่สามารถควบคุมคุณลักษณะนี้ได้เพราะคุณลักษณะการทำลายล้างนั้นแข็งแกร่งมาก ซึ่งตรงกันข้ามกับคุณลักษณะชีวิตที่สงบสุขของเราโดยสิ้นเชิงดังนั้นในกระบวนการพัฒนาฐานการฝึกฝนของมังกรดุร้ายอย่างต่อเนื่องจิตสำนึกถูกกัดเซาะโดยความคิดที่ทำลายล้างกลายเป็นบ้าและควบคุมตัวเองไม่ได้ ฉันเริ่มคิดฉันจะฟื้นฟูจิตสำนึกของมังกรที่ดุร้ายได้อย่างไรโดยธรรมชาติเราต้องฟื้นฟูจิตสำนึกของมังกรดุร้ายให้เป็นปกติเสียก่อนดังนั้นสิ่งที่ฉันทำในตอนนี้คือการใช้พลังงานชีวิตบริสุทธิ์ของฉันเพื่อให้ชีวิตแก่จิตสำนึกของมังกรพลังงานชีวิตกวาดล้างความคิดที่ทำลายล้างในจิตสำนึกของเขา แม้ว่ามังกรดุร้ายจะยังคงสร้างความคิดทำลายล้างและกัดเซาะจิตสำนึกอันเนื่องมาจากพลังแห่งการทำลายล้างที่ถือกำเนิดขึ้นอย่างต่อเนื่องตราบใดก็ตามที่ฆ่าล้างความคิดที่ทำลายล้างในจิตสำนึกอันศักดิ์สิทธิ์ของมังกรดุร้าย มังกรดุร้ายก็ทำได้ตื่นตัวและควบคุมร่างกายของมันพลังแห่งการทำลายล้างเมื่อจิตสำนึกของมังกรดุร้ายแข็งแกร่งพอที่จะควบคุมพลังแห่งการทำลายล้างของมันเอง ฉันเชื่อว่ามังกรดุร้ายสามารถกลายเป็นขุมพลังที่แท้จริงและถึงขั้นจักรพรรดิฉันสรุปสัญญาความเท่าเทียมกับเขาความสัมพันธ์ระหว่างทั้งสองฝ่ายเท่าเทียมกันเพื่อให้มังกรที่ดุร้ายจำฉันได้มากขึ้น บทที่ หนึ่งพันสิบห้า มังกรดุร้ายทำลายทรราชถังซานกล่าวกับจักรพรรดิเทียนอย่างผ่านความรู้สึกศักดิ์สิทธิ์ของเขาดังนั้นมังกรดุร้ายจึงไม่ได้ยิน หลังจากฟังคำพูดของถังซานแล้วจักรพรรดิเทียนหยางกอดไม่ได้ที่จะพูดว่าฉันต้องการมองคุณด้วยความชื่นชมไม่ว่าจะเป็นความเข้าใจอย่างลึกซึ้งในสิ่งต่างๆหรือความสามารถในการดำเนินการ คุณอยู่เหนือจินตนาการของฉันคุณปราบสำเร็จแล้วหลังจากมังกรที่ดุร้ายฉันต้องคิดอย่างจริงจังว่าคุณมีความสามารถที่จะชนะการต่อสู้ครั้งนี้เพื่อจักรพรรดิหรือไม่ ถังซานยิ้มและกล่าวว่าทั้งหมดนี้เสร็จสิ้นด้วยความช่วยเหลือของคุณถ้าไม่มีคุณฉันไม่สามารถปราบปรามมังกรดุร้ายได้ฉันทำได้เพียงใช้ปลอกคอว่าช้าๆและสายเกินไปที่จะนำไปใช้กับการแข่งขันครั้งต่อไป คุณนำมาให้ฉันมิฉะนั้นฉันเป็นของคุณจักรพรรดิเทียนหยางมองลึกๆให้เขาและทันใดนั้นก็พูดว่าเหตุผลบอกฉันว่าคุณไม่ธรรมดาแม้แต่ฉันฉันรู้สึกไม่สบายใจแต่จากการตัดสินของฉันเองคุณไม่ใช่ภัยคุกคามอย่างน้อยฉันก็ไม่ ไม่รู้สึกถึงความอาฆาตพยาบาทใดๆจากคุณจินเหมียวหลิงจำไว้ว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณในอนาคตไม่ว่าคุณจะเป็นจักรพรรดิหรือไม่ก็ตามคุณเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรริเช่นแม้ว่ากลุ่มของคุณจะยังคงเป็นกลางในอนาคตจำไว้คำพูดของคุณในวันนี้และคำสัญญาของคุณที่มีต่อฉันสิ่งที่ฉันให้คุณสามารถถูกพรากไปจากคุณ ครับฝ่าบาทถังซานทำความเคารพเขาเมื่อฉันเป็นจักรพรรดิทุกอย่างจะเปลี่ยนไปถังซานคิดกับตัวเอง ตกลงสิ่งที่ฉันควรทำเพื่อคุณเสร็จแล้ว คุณกลับไปเองได้ในภายหลัง จักรพรรดิเทียนหยางมองลึกๆให้ถังซานและครู่ต่อมามันก็กลายเป็นแสงสีแดงทองและหายไปโดยปราศจากรอย เมื่อเห็นจักรพรรดิเทียนหยางหายไปในท้องฟ้าที่ห่างไกลถังซานก็ตบเขาของมังกรที่ดุร้ายเบาๆ ระนาบนี้ได้รับพรจริงๆมันมีพลังแห่งการทำลายล้างและค่อนข้างบริสุทธิ์แม้ว่าระดับจะไม่สามารถเทียบกับอาณาจักรแห่งเหล่าทวยเทพ หากใช้พลังแห่งการทำลายล้างนี้อย่างเหมาะสมก็ยังสามารถเป็นหนึ่งในรากฐานสำหรับการวิวัฒนาการของระนาบนี้ไปสู่อาณาจักรแห่งเทพเจ้าได้ในอนาคต คุณมีชื่อไหม ถังซานถามมังกรดุร้ายหัวขนาดใหญ่ของมังกรดุร้ายสั่นและเสียงคำรามของมังกรแหบก็ออกมาจากปากของเขา ถังซานสัมผัสได้ถึงความคิดของมังกรที่ดุร้ายตั้งแต่กำเนิดมามังกรที่ดุร้ายได้เติบโตขึ้นภายใต้การบ่มเพาะของเผ่ามังกรในตอนแรกถือว่าเป็นบุตรแห่งสวรรค์ที่โปรดปรานและได้ปลุกคุณลักษณะที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนน่าจะเป็นจักรพรรดิปีศาจคริสตัลอีกองค์หนึ่ง อย่างไรก็ตามเมื่อมังกรดุร้ายยังคงเติบโตและแข็งแกร่งขึ้นความคิดในการทำลายจึงค่อยๆบุกเข้ามาในจิตสำนึกทำให้มังกรดุร้ายกลายเป็นบ้าเป็นบางครั้งจนบ้าไปหมดแล้วต่อมามังกรดุร้ายถูกใช้เป็นผลิตภัณฑ์ทดสอบภายใต้การละเมิดต่างๆและในที่สุดก็เพิ่มปลอกคอ จะไม่มีความแค้นในใจมังกรดุร้ายได้อย่างไรแม้ว่าจะเป็นมังกรแต่มังกรที่ดุร้ายกลับมีความเกลียดชังอย่างลึกซึ้งต่อตระกูลมังกร เมื่อมังกรดุร้ายหวนคิดถึงประสบการณ์ของตัวเองถังซานจึงต้องใช้พลังงานชีวิตของเขาอีกครั้งเพื่อปราบปรามความคิดทำลายล้างสำหรับมังกรดุเพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาทางอารมณ์ของมังกรดุ ที่ชายทำไมฉันไม่ให้ชื่อคุณคุณไม่สามารถควบคุมพลังการทำลายล้างของคุณเองได้อย่างสมบูรณ์เมื่อคุณสามารถควบคุมมันได้คุณจะแข็งแกร่งขึ้น และแอตทริบิวต์การทำลายล้างของคุณจะทำให้คุณมีความสามารถที่ไม่เคยมีมาก่อนในระนาบทำไมไม่เรียกคุณว่าธานอสคุณคิดว่าไง โอ้ยมังกรดุร้ายส่งเสียงคำรามต่ำมังกรดุร้ายกับทรราชถือกำเนิดแล้วรอบสองศึกบุรุษกลุ่มจักรพรรดิจบลงแล้วผู้เล่นที่แข็งแกร่งสิบแปดคนที่สามารถเข้าร่วมในรอบนี้ได้ต่อไปจะถูกกำหนดที่กล่าวว่ารอบต่อไปจะตัดสินผู้ชนะเก้าคน ศาลบรรพบุรุษตัดสินชั่วคราวว่ารอบต่อไปจะเป็นรอบสุดท้ายของรอบน็อกเอาท์ชายผู้ชนะทั้งเก้าคนมีสิทธิ์เข้าร่วมการแข่งขันแบบราวโรบินขององค์การแข่งขันเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมมิฉะนั้นแล้วผู้เล่นเสริมล่ะ นี่ถึงวาระสำคัญขององค์การน็อกเอาท์รอบที่สามตราบใดที่รอบนี้ผ่านจะมีโอกาสล้มเหลวในเกมต่อต่อไปและความเป็นไปได้ขององค์การใช้กลยุทธ์การแข่งขันแบบราวโรบินคือคะแนนรวมและการน็อกเอาท์เป็นการต่อสู้เพื่อตัดสินผล ดังนั้นผู้ชมทุกคนจึงเชื่อว่ารอบน็อกเอาท์ที่สามจะเข้มข้นกว่าสองรอบก่อนหน้าและมีแนวโน้มว่าจะไม่มีผู้เล่นเก้าคนเข้าร่วมการแข่งขันในท้ายที่สุด ในการแข่งขันประเภทหญิงในวันที่สี่เหลือผู้เข้าแข่งขันเพียงแปดคนรวมทั้งคุณเหมยที่ได้รับการแนะนำให้เข้าสู่รอบรองชนะเลิศยังมีผู้เข้าแข่งขันอีกเก้าคนซึ่งถือว่ายุติธรรมจึงกำหนดรายชื่อผู้เล่นหญิงในรอบรองชนะเลิศ วันที่ห้าขอองค์การแข่งขันมาถึงและทั้งลานของบรรพบุรุษดูเหมือนจะร้อนระอุในแมตช์นี้ผู้เล่นชายที่แข็งแกร่งที่สุดเก้าคนในระดับราชาอสูรจะถูกกำหนดอาจมีสถานที่ที่มีคุณสมบัติถึงเก้าแห่งแต่อาจมีน้อยกว่า ในบรรดาผู้เล่นที่เหลืออีกสิบแปดคนเผ่ามังกรมีจำนวนมากที่สุดและมีสี่คนซึ่งเป็นที่นิยมมากที่สุดคือราชามังกรสว่างซูอันยู ซีส่วนดาบแห่งสวรรค์และโลกก็ประสบความสำเร็จในการเข้าสู่รอบที่สามเช่นกันคู่ต่อสู้ของเขาในรอบที่สองพยายามทำทุกอย่างที่ทำได้แม้กระทั่งใช้สิ่งประดิษฐ์ แต่ต่อหน้าดาบของเขาเขาไม่สามารถต้านทานและพ่ายแพ้ได้ในที่สุดมีผู้เล่นตั้งสามคนที่ถูกคัดออกซึ่งทั้งหมดถูกกำจัดโดยผู้เล่นที่มีทีมตั้งคนอื่น จะเห็นได้ว่าความแข็งแกร่งของผู้เล่นเมล็ดพืชยังค่อนข้างแข็งแกร่งอย่างไรก็ตามโชคของผู้เล่นสามคนที่ถูกคัดออกนั้นแย่มาก รถม้าของตระกูลต้นไม้สีน้ำเงินทองแล่นไปอย่างราบรื่นบนถนนในราชสำนักเหมียวเซินนั่งข้างถังซานและกระซิบว่าพี่ชายคุณต้องทำงานหนัก หากคุณสามารถชนะเกมนี้ได้ในวันนี้คุณสามารถเข้าสู่การแข่งขันได้ ใช่ถังซานพยักหน้าหลังจากลังเลอยู่พักหนึ่งเหมียวเซินก็พูดต่อว่าถ้าสู้ไม่ได้จริงๆอย่าบังคับเลยความปลอดภัยคือสิ่งสำคัญที่สุดอย่างไรก็ตามตระกูลต้นไม้น้ำเงินทองของเราก็ทำได้ดีแม้ว่าเราจะขาดแขนหรือขาหักก็งอกกลับมาได้ มุมปากของถังซานกระตุกน้องสาวคุณทำเพื่อฉันเหรอคุณสาปแช่งฉันเพราะแขนและขาที่หายไปก่อนเริ่มเกม เหมียวเซินยิ้ม ฮี่ฮี่และพูดว่าฉันไม่กลัวว่าคุณจะประมาทดังนั้นฉันจึงสามารถช่วยทำให้บรรยากาศมีชีวิตชีวาขึ้นได้พี่ชายคุณแน่ใจหรือว่าคุณจะชนะเกมนี้ น่าเสียดายถ้าคุณสามารถซื้อเหมือนกับรูปปั้นอีกเล็กน้อยเหมือนกับรูปปั้นบางทีคุณอาจจะสามารถก้าวหน้าต่อไปได้ ถังซานเหลือบมองเธอและพูดว่าคุณรู้ได้อย่างไรว่าวันนี้ฉันไม่สามารถก้าวหน้าต่อไปได้ ดวงตาของเหมียวเซินเป็นประกายคุณแน่ใจหรือถังซานกล่าวว่าคุณสามารถมองเห็นตัวเองได้ เหมียวเซินพูดอย่างตื่นเต้นพี่ชายถ้าคุณเข้าสู่รอบรองชนะเลิศฉันฉันจะ คุณเป็นอะไรถังซานเหลือบมองเธอเหมียวเซินกล่าวว่าฉันไม่รู้ว่าฉันไปอะไรแต่ฉันจะเป็นคนพิเศษและมีความสุขมาก ที่ชายคุณสร้างประวัติศาสตร์ด้วยการชนะสองเกมอย่าไปฟังคำนินทาที่คนข้างนอกพูดว่าคุณเป็นเหรียญอเมทิสไร้ยางอายและอื่นๆชนะก็คือชนะถังซานพูดไม่ออกสักพัก ถ้าคุณไม่บอกฉันฉันไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามีคนดุฉันจากนี้ไปคุณช่วยเงียบหน่อยได้ไหม เออฉันคิดผิดที่ชายโอเคฉันเงียบรอสักครู่ ที่ชายช่วยบอกฉันหน่อยได้ไหมว่าวันนี้คุณวางแผนจะชนะอย่างไรคุณมีไพ่อื่นอีกไหมบอกฉันก่อนไม่มี บรรพบุรุษขอดฮิลหอประชุมเต็มแต่เช้าตรู่ในทางตรงกันข้ามมีผู้คนในเขตสงครามน้อยกว่ามากและแม้แต่เจ้าเมืองที่มีเลานอก็ดูร้างไปบ้าง แมวตัวใหญ่นั่งเงียบๆในบริเวณรอท่าทางของเขาเคร่งขรึมเล็กน้อยใช่เขาผ่านรอบน็อกเอาท์ที่สองด้วยและจ่ายไปมาก กรอบระดับสิ่งประดิษฐ์ของเขาถูกยกเลิกโดยสิ้นเชิงหลังจากพักผ่อนและเข้ารับการรักษามาทั้งวันอาการบาดเจ็บที่เขาได้รับในเกมที่แล้วยังไม่หายดี เขายังไม่ได้พบกับคู่ต่อสู้ที่เขาหวังจะเจอมากที่สุดและเขาไม่รู้ว่าเขาจะเจอในรอบที่สามของรอบน็อกเอาท์หรือไม่อย่างไรก็ตามเขาเข้าใจดีว่าด้วยความแข็งแกร่งในปัจจุบันของเขาไม่น่าจะเป็นไปได้มากที่เขาจะผ่านรอบที่สามถ้าฉันไม่ได้เจอคนนั้นในรอบนี้ฉันเกรงว่าฉัน ก่อนการต่อสู้ของจักรพรรดิเขาค่อนข้างมั่นใจในตัวเองเขาเชื่อว่าด้วยอาวุธศักดิ์สิทธิ์ควบคู่ไปกับประสบการณ์การต่อสู้และสายเลือดระดับแรกเขาจะเดินหน้าต่อไปได้เสมอ แม้ว่าคุณจะไม่สามารถท้าทายบัลลังก์ได้คุณก็ไม่น่าจะมีปัญหาในการเข้าสู่รอบรองชนะเลิศอย่างไรก็ตามเมื่อมันมาถึงการต่อสู้ของจักรพรรดิเขารู้ว่าเขากำลังเผชิญหน้ากับคู่ต่อสู้แบบไหน ในสองรอบแรกโชคของเขาค่อนข้างดีเสมอไม่มีคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งเป็นพิเศษอย่างน้อยเขาก็ไม่พบผู้เล่นวาง เมื่อคู่ต่อสู้ที่สองเล่นกับเขาอาการบาดเจ็บของเขายังไม่หายถึงกระนั้นมันก็เป็นเรื่องยากมากสำหรับเขาที่จะเอาชนะคู่ต่อสู้ของเขาและเขาก็จ่ายในราคาที่สูง ผู้เข้าแข่งขันทุกคนที่สามารถเข้าร่วมการต่อสู้ของจักรพรรดิได้คือขุมพลังที่แท้จริงในรอบวันนี้ความน่าจะเป็นที่จะชนะผู้เล่นตั้งต้นเพิ่มขึ้นอย่างมาก ในบรรดาผู้เล่นสิบแปดคนที่เหลือยังมีผู้เล่นตั้งเจ็ดคนสำหรับตัวเขาเองมีความเป็นไปได้สูงที่เขาจะอยู่ท้ายสุดของผู้เล่นทั้งสิบแปดคนคนที่อ่อนแอกว่านอกเหนือจากผู้เข้าแข่งขันตระกูลบลูโกทรีน่าจะเป็นตัวเขาเอง ภารกิจของเผ่าสิงโตทองคำไม่สามารถทำสำเร็จได้จริงหรือโชคดีสิ่งที่ฉันต้องการมากที่สุดตอนนี้คือโชค แมวตัวใหญ่สัมผัสแหวนเก็บของในมือของเขาเมื่อวานเขามาและให้อะไรกับตัวเองเขาบอกตัวเองว่าเขาจะได้สิ่งที่ต้องการอย่างแน่นอนหวังว่ามันจะเป็นอย่างที่เขาพูด เขาอยู่ที่ไหนเขาจะไม่เข้าร่วมการแข่งขันศิลปะการต่อสู้ของเจ้าเมืองเหมยได้อย่างไรอย่างไรก็ตามฉันไม่พบเขาในหมู่ผู้เข้าแข่งขัน ขณะนี้คนในจิตใจของแมวใหญ่ได้นั่งอยู่ในเลานอแล้วกำลังดื่มชาผู้อาวุโสของตระกูลต้นไม้น้ำเงินทองดูประหม่าเล็กน้อยและนั่งข้างหลังเขา ถ้าไม่มีรูปปั้นของจักรพรรดิเซียนกระบี่จะเล่นคู่ที่สามได้อย่างไรออร่าอันทรงพลังปรากฏขึ้นครึ่งทางขึ้นไปบนภูเขาและจักรพรรดิก็มาถึงแล้ว เตรียมจับฉลากเสียงของจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์ดังขึ้น ถังซานวางถ้วยน้ำชาในมือแล้วเดินออกจากเลานอหนิงเฉินที่ห้องรับรองข้างๆก็ออกมาเช่นกัน เขายิ้มให้ถังซานและกล่าวว่าท่านผู้เฒ่าจินถ้าผมสามารถดึงคุณวันนี้ได้ผมจะโชคดีจริงดีจริง ถังซานยิ้มเล็กน้อยและพูดว่าวันนี้มีโอกาสสูงคุณมีโอกาสที่ดีที่จะชนะฉันหนิงเฉินหัวเราะฉันกำลังตั้งตารอในเวลานี้ผู้เข้าแข่งขันทั้งหมดปรากฏตัวขึ้นและบนท้องฟ้ากลุ่มแสงสีขาวก็ตกลงมาอีกครั้งและครั้งนี้ไม่มีใครยิงลูกแรก ไม่ต้องสงสัยเลยว่างวดนี้มีความสำคัญคุณภาพของโชคจะเป็นตัวกำหนดโดยตรงว่าผู้เล่นสามารถเข้าร่วมการแข่งขันครั้งต่อไปได้หรือไม่ไม่มีใครอยากเป็นผู้เล่นที่หว่านล้อมแม้แต่ผู้เล่นที่เพาะเอง ถังซานไม่สนใจเขาเป็นคนแรกที่ยิงคว้าโดยตรงเมฆแสงสีขาวตกลงมาในมือของเขาอย่างรวดเร็วหนิงเฉินไม่ได้ไปรับลอตเตอรี่แต่มองไปที่ถังซานแล้วถามว่าปรมาจารย์จินชนะกี่หมายเลข หมายเลขหนึ่งถังซานแสดงลูกบอลแห่งแสงในมือซึ่งหมายความว่าเขาจะเป็นคนแรกที่เล่นในวันนี้ คนแรกถ้าอย่างนั้นโชคของคุณก็ไม่ค่อยดีนะคนแรกถูกกำจัดไปแล้วจริงๆหนิงเฉินกล่าวอย่างเสียใจแต่เห็นรอยยิ้มบนใบหน้าของถังซานอย่างไม่คาดคิด นั่นไม่ใช่ความจริงเสมอไป